มาอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็ประหลาดประหลาดอยู่นะ
เออ
เออหมอนวดไทยฮะนี่ฮะนวดคนไข้เนี่ยนะนวดลูกค้าเนี่ย
อืม
แล้วก็ตาย
อืม
ตายไม่ยอมแจ้งญาติหวังว่ามีวิชาว่าจะนวดให้ฟื้นขึ้นมาได้
อืม
สุดท้ายโอ้โหเน่าเหม็นฮะ
อืม
ชาวบ้านต้องไปแจ้งฮะญาติเยิดงงไปหมดเลยฮะเรื่องนี้เกิดขึ้น ที่ท้องที่ที่จังหวัดนครนายกครับพี่แจงครับ
นครนายก ก็คือเมื่อวันเมื่อวานเนี่ยตำรวจนครนายกเขาก็รับกับกับกู้ภัยนะฮะสว่างอริยธรรมสถานจังหวัดนครนายกเขาก็รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเนี่ยมันมีกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายๆมีศพคนตายเนี่ย
อืม อืมอืม
ลอยฟุ้งออกมาจากทาวน์เฮาส์สองชั้นเลขที่ขอไข่ทับหนึ่ง สามสามสองทับสามสองตำบลนครนายกอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเนี่ย ก็ยกกำลังกันไปดูเลย สุดท้ายเข้าไปก็ตกใจอะเนี่ยไปเจออะไรไปเจอศพของนายสรวุฒิเดชทวีอายุหกสิบสองปีคนนี้เป็นชาวอยุธยานะ
อืม
ปรากฏว่านอนนอนตายอยู่ในบ้านเนี่ยแล้วก็มีพวกปูนขาวโรยรอบๆไว้กันพวกหนอนไงสภาพก็แบบอื่นๆแล้วล่ะกันพวกหนอนชอนชัยอะไรประมาณเนี้ย
แต่มีหนอนขึ้นแล้วนะ
ก็ได้ไงคือนึกว่าจะกันได้แต่มันกันไม่ได้ไง
เออ เออ
ปรากฏว่าแล้วก็ไปเจอใครในบ้านอีกไปเจอนางนวลละอ บางบานศรีอายุหกสิบปีอันนี้คืออาจารย์อ้อยเป็นหมอนวดคนนี้เนี่ยหมอนวดชื่อดังในพื้นที่เลย
ครับ อืม
ส่วนอีกคนเป็นผู้ช่วยชื่อนางสาวพุทธนันท์สดมณีฮะก็ปรากฏว่าเอ๊ะเขาก็ไอ้คนนี้มาตายได้ยังไง
เออ
ก็ตอนแรกก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับทั้งทั้งหมอทั้งหมออ้อยอาจารย์อ้อยกับกับผู้ช่วยนะโทรไปหาเมียคนตายก่อน
ครับ เออ
เมียคนตายก็บอกว่าสามีเนี่ยนะหายจากบ้านมาเกือบเดือนแล้วล่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไม่ติดต่อกับมาอีกเลยก็รู้แต่ว่ามารักษาตัวที่เนี่ยกับอาจารย์อ้อยนี่แหละ
อ๋อเขาเป็นคนอยุธยา
อยุธยามารักษาที่นครนายกมาที่บ้านอาจารย์อ้อยนี่แหละ
หายไปนาน
ก็มารักษาตัว พยายามห้ามแล้วก็ไม่ฟังสุดท้ายมารู้ทีตายแล้วคราวนี้ตำรวจก็เลยหิ้วคุณผู้ช่วยเนี่ยคุณนางสาวพุทธินันท์ไปสอบ
ครับ
แกก็บอกบอกว่าให้การวกไปมาบอกว่าเนี่ยแกมาอยู่กับอาจารย์อ้อยนานแล้ว
ครับ
แล้วปรากฏว่าก็เป็นคนชวนคนตายเนี่ยมารักษาที่นี่เองเพราะคนตายเนี่ยเขาเป็นไอ้ต่อมลูกหมาก ป่วยเกี่ยวกับต่อมลูกหมาก
ครับ
ก็เลยมาใช้วิธีการนวดการอะไรประมาณเนี้ยสรุปแล้วก่อนหน้านั้นปรากฏว่าประมาณสักประมาณสักเอ่อช่วงต้นที่ผ่านมาเนี่ยคนตายเขาพลัดล้มลื่นหกล้ม
อืม
แล้วก็หมดสติไปก็ตอนแรกก็ยังไม่ตายนะ
หมายถึงตอนที่อยู่ในคอร์สนวดเนี่ยนะ
ตอนนี้เอาตอนนี้มารักษาตัวเนี่ยปรากฏว่าอยู่ดีก็ลื่นหกล้มไป
เออ อ่า
แล้วก็ยังไม่ตายนะก็หมดสติไปก็จับชีพจรยังไม่ตายนะหมออาจารย์อ้อยก็พยายามจะนวดยังงูนบีบนวดไปบีบมาแต่ผ่านมาไม่นานก็เสียชีวิต
เสียชีวิตก็แทนที่จะบอกญาติพี่น้องเขา
ก็ใช่แต่ปรากฏว่าอาจารย์อ้อยบอกว่า ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวจะฟื้นเองเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรักษาจนฟื้น
จะมีวิธีนวดให้ฟื้น
เออจะนวดให้ฟื้น
อืม
ปรากฏว่าก็นวดอยู่อย่างนั้นนะครับมีคนก็ยังมีคนมาหาอาจารย์อ้อยก็เห็นศพนอนอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่รู้เป็นศพก็นึกว่าเป็นคนป่วยมานอนรักษาตัว
อ๋อระหว่างนั้นก็มีคนมีลูกค้ามีลูกค้ามาตลอด
ก็มีคนก็มามา มาตลอดแล้วสุดท้ายเนี่ยจนกลิ่นศพมันมันเน่าแล้วมันโชยออกไปไง
โอ้โห
ตำรวจก็เลยมา
โอ้โห
คราวนี้ปรากฏว่าเขาก็พยายามจะสอบสวนอาจารย์อ้อยอาจารย์อ้อยเขาก็ไม่ยอมให้การแต่ร้องห่มร้องไห้อะไรเงี้ยเขาก็เป็นลม
อืม
ก็เลยหิ้วตัวไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ ม
คราวนี้ทางทางผู้กำกับนะฮะพันตำรวจเอกกล้าหาญโชติพิพัฒน์ไพบูลย์ผู้กำกับสภ.เมืองนครนายกเขาก็บอกบอกว่าเนี่ยตอนนี้นะต้องส่งศพไปตรวจก่อนว่าเสียชีวิตเพราะอะไร
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือแต่แน่นอนที่ที่อาอาจารย์อ้อยต้องโดนคดีก็คือว่าข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพเนี่ยแน่นอนเนี่ย
อื
นะเพราะว่าไอ้ข้อหาว่าตายเพราะอะไรตายเพราะนวดเพราะอะไรเนี่ยยังแจ้งไม่ได้ต้องต้องรอผลชันสูตรศพก่อนเขาบอกเท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็คือว่า
ม
ก็มีคนมาบอกว่าก็มันรักษาตัวกับอาจารย์อ้อยเยอะนะ
ครับ
มีอยู่รายหนึ่งแฟนเขาเนี่ยผู้ชายเขาบอกว่ามีรายเนี่ยแฟนเขาชอบมานวดที่นี่บ่อยๆนวดไปนวดมาเนี่ยไม่ไหว้พงไม่ไหว้พระเอาซะแล้ว
อืม อ้าว
เขาก็เลยสงสัยว่าอาจารย์อ้อยนี่จะไปนับถือลัทธิอะไรหรือเปล่า
แปลกๆนะ
เอาแค่ว่านวดแล้วฟื้นนี่ก็ขอโทษนะผมว่าก็บ้าบอคอแตกพอแล้วล่ะ
อืม
อืม
เนี่ยฮะก็กลายเป็นว่าจะโดนคดีนะเนี่ยแล้วไปเอาปูนขาวมาโรยนี่ทำไมเนี่ย
ไม่เขาบอกเขากัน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 พวกแมลงกันอะไรทำให้หนอนจะกันหนอนได้ไงเนาะ
ป้องกันกลิ่นอย่างเงี้ยเหรอ เออ อืม